สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวมาทำฉู่ฉี่ซี่โครงแกะทอดกันค่ะ ไปค่ะ เราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เราก็จะมาทอดซี่โครงแกะกันนะคะ ซี่โครงแกะนี้เราก็จะต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็จะหมักซอสกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วเราก็จะมาทอดให้กรอบเลยนะคะ ที่เราใช้แป้งทอดกรอบเพื่อเนื้อแกะซี่โครงเราจะได้ไม่เนื้อจะได้ไม่หดนะคะ เราก็จะมาทอดให้เขาเหลืองเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ตอนนี้ก็เหลืองแล้วนะคะ แล้วก็เอาเก็บขึ้นได้เลยค่ะ
นะคะ เหลืองน่ากินมากเลยค่ะ เนื้อนิ่มแล้วก็ไม่เหนียวนะคะ เพราะเราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาผัดเครื่องแกงกันนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ผัดเครื่องแกงให้เหลืองหอมเลยนะคะ เราก็จะใช้กะทิกล่องนะคะ ลงผัดลงไปนะคะ สักหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็จะผัดกับพริกเครื่องแกงก่อนนะคะ ส่วนพริกเครื่องแกงนี่เราก็ใช้เป็นพริกแกงแดงนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ปริใส่เพิ่มลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ ลดปริมาณพริกเครื่องแกงลงได้นะคะ ตอนนี้สีสันเราก็เริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พริกเครื่องแกงกับ กะทิเราเข้ากันนะคะ ตอนนี้เครื่องแกงกับกะทิเราก็เข้ากันแล้วนะคะ เราจะก็จะเติมกะทิลงไปเพิ่มไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราจะใช้กะทิอยู่ที่ปริมาณหนึ่งกล่องพอดีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ เราก็จะใส่รสดีลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราจะไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าพริกเครื่องแกงเราจะมีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ซี่โครงแกะตอนที่เราหมักเราก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เราก็จะไม่ใส่เครื่องแกง เราก็จะไม่ใส่เกลือลงไปนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกินเกินไปนะคะ เราก็จะผัดให้เขาเข้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมาโรยด้วยมะกรูดซอยค่ะ ก็จะหอมมากเลยค่ะ ค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ซี่โครงแกะที่เราทอดเตรียมเอาไว้นะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบลงไปคลุกแบบนี้จะเอา เอ่อ เครื่องแกงฉู่ฉี่เราลงไปราดกับซี่โครงแกะทอดเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะจัดแบบคลุกเคล้าลงไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็เสร็จ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในการทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จะได้มีกำลังใจในทำคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็อาหารน่ากินน่ากินไว้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอตัวลาไปทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาทานด้วยกันค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ